สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งบ้านทรงไทยนะครับทรงไทยโบราณนะครับพี่น้อง หลังคาจะมุงด้วยไม้นะครับทรงไทยโบราณ สองจัวหนึ่งเถิบครับ จะมีปัจจาออกมานะครับ พี่น้องครับ ขนาดห้อง
มาเลยมาถ่ายนางงามสองคนเลย
ขนาดห้องนี่ ห้องละ3 เมตรได้บ่ลุง
ได้
ห้องละ3 เมตรได้บ่นะ ครับ
2 เมตร
2 เมตรกว่า
50
ครับ ห้องจัวนี่2 เมตร ห้องจัว2 เมตร 50 ห้องที่สอง
ไม่50 ละ ไอ้โอ๊
2 เมตรซื่อๆ
มาจะมา
ห้อง2 เมตรน้อยๆ
2 เมตรเต็ม
2 เมตรเต็มครับ
หนึ่ง
2 เมตรเต็มครับ2 เมตรเต็มแล้วก็ห้องนี้3ห้องนอกซ่านนี่3
อันนี้2 เมตร 50
2 เมตร 50ห้องนอกซ่าน2 เมตร 50ห้องจัว2 เมตร แล้วก็ห้องบันได
เสร็จหรือยังคะถ้าเสร็จแล้วมาเลย
2 เมตร 50 บ่ลุงลอง ห้องบันได2 เมตร 50ครับแล้วก็
มันพามาแล้ว
ขนาดเสา11ต้นบ่ครับลุงลอง
แล้วมาเลยนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ขนาดเสา 11 ต้นครับนี่ครับพี่น้องครับมือนี้มีซุ้มประตูบันไดด้วยนะครับโอ้ยสุดยอดพี่น้อง
ทีมงานกำลังลงไม้รออยู่ สวยบ่สวยบ่
เอาไปเป็นตัวอย่างได้เลยครับพี่น้องนะครับมือนี้เราพามาเบิ่งบ้านโบราณนะครับพี่น้องครับถ้าสมมุติว่าพี่น้องอยากได้ทรงใดนะครับก็มาเบิ่งได้ครับพี่น้อง ทางเพิ่นกับทางตำบลนี้ตือครับเพิ่นก็ย้ายมาสร้างนะครับ รวบรวมทรงบ้านทรงไทยให้พี่น้องได้ดูว่าตัวอย่างที่ พี่น้องอยากได้ทรงไหนก็มาดูได้ครับที่อำเภอยางตลาดนะครับ
เนาะ ก็ส่งเฟซเจ้าแม่ไล่เจ้าแม่มาไล่
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับหลายหลังครับให้พี่น้องได้เบิ่ง
มันก็ส่ง
ตัวอย่างครับเดี๋ยวมื้อนี้พาไปเบิ่งครับพี่น้อง
บ่แม่นมันให้ได้เข้า
วันนี้มาดูของตำบลยางตลาดครับน่าสนนะครับพี่น้อง
นี่แม่
ก็สวยน่าสนเลยครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
พี่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง บ้านนะครับทรงไทยนะครับซึ่งเป็นรูปทรงครับ โบราณนะครับ พี่น้องทรงไทยโบราณนะครับ อันนี้เป็นบ้านของตำบลยางตลาดนะครับ อันนี้เป็นมุ้ง ด้วยไม้ครับพี่น้องมุ้งด้วยไม้ครับ สมัยเก่าๆเลยนะครับ มามันจะมีประตูนะครับ นี่คือบันไดนะครับ บันไดมันจะมีซุ้มนะครับ อันนี้ซุ้มบันไดนะครับ หรือว่าที่เพิ่นเรียกว่า ซุ้มบ้านนะครับ สมัยเก่าโบราณแบบนี้นะครับ นี่ครับ มีอย่างสี่นะครับพี่น้อง สามารถลองเลียนแบบได้พี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าไปเห็นบ้านทรง ไทยนะครับ แบบมันจะเป็นทรงง่ายๆครับพี่น้อง เป็นทรงจัวนะครับ บวกกับ เทิบครับหรือว่าปัญจาลงมาทางนี้นะครับ พี่น้อง นะครับข้างในก็เป็นห้องเป็นพักนะพี่น้องเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งถึงเทิงนะครับ อันนี้เป็นบันได5ขั้นนะครับ พี่น้องขึ้นมาข้างบนนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังสร้างครับบ่ทันแล้วนะครับ อันนี้ก็กำลัง70ไปท่าน เพิ่นว่า70แล้วนะครับ มันสิมีลิ้นนะครับหลังคาจะมีลิ้นนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งลิ้นหลังคาครับพี่น้อง ดูลิ้นหลังคานี่ครับ เป็นจังซี่นะครับ ก็ง่ายๆครับลิ้นหลังคาก็ติดตั้งครับ
หลังที่เขาจะเปลี่ยนหลังคาใหม่เขาซื้ออีก
ไอ้ข้อเสาครับ ข้อเสาแลนมากครับ ใส่ลิ้นสุดนะครับ ใส่ลิ้นสุดนะครับจังซี่เลยครับพี่น้องครับลิ้นกับแบบง่ายๆครับ นี่ครับ
เอาเฮ็ดตรงนี้ก็ดี
ลิ้นก็ง่ายๆครับพี่น้อง
เฮ็ดแบบ
นะครับ
พันยา
ผู้ไทยผู้ไทย
นี่คือที่เพิ่นใส่สังกะสีนี่พี่น้องคือสังกะสีแผ่นเรียบนะครับบุไว้นะครับเพราะว่าข้างเทิงมุงไม้นะครับ อาจสิ เฮ็ดให้รั่วได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือประยุกต์ครับพี่น้อง เดี๋ยว ขึ้นมา ชั้นที่สองครับนอกซ่านเนี่ย บ้านหลังนี้มี หนึ่งสองสามสี่ชั้นนะครับสี่ชั้นนะพี่น้อง สิมีชั้น ที่หนึ่งนะขึ้นบันไดมาสิเป็นชั้นพักนะครับชั้นซ่านนะครับ ชั้นซ่านที่หนึ่งแล้วก็มีชั้นระเบียง อันนี้ก็เป็น ครัวนะครับ เป็น แบบผู้หญิงอยู่กับเขาจะอยู่แบบนี้บ่ สมัยเก่าอยู่ไฟแบบขี้ไฟขี้ไฟสมัยเก่าครับเดี๋ยวจะมีลูกมีเต้าออกลูกออกเต้าแล้วก็มามีกำอยู่กำขึ้นมานะครับ นี่คือเป็นพักนอกซ่านนะครับ ในพักที่สองครับพี่น้องพัก
ที่สาม
หนึ่งสองสามพักที่สามนะครับ เป็นพักที่สาม นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับพี่น้องครับไป ท่านี้ก็จะเป็นจั่วนะครับ เป็นจั่วลงมานะครับ อันนี้ที่เห็นเหลี่ยมๆนี่คือสังกะสีแผ่นเรียบนะครับ เพราะว่าเป็นมุ้งข้างเทิงนี่เป็นไม้นะครับ ก็เลยต้องใส่สังกะสีบุไว้บ่ให้รั่วลงมานะครับ อันนี้กว้างก็ประมาณ3เมตรนะครับ1เมตร2เมตร3เมตร ห้องเทิงนี่กว้าง3เมตรนะครับพี่น้อง แล้วก็หลักสั้นนะครับ ดูเรียบง่ายสวยงามนะครับพี่น้องห้อง นะครับ นี่ น่าอยู่มากเลยนะครับ เป็นบ้านลักษณะทรงไทยโบราณนะครับ บัดที่นี้นะครับ ทางนี้สิบ่เป็นเทิบเลยนะครับเพราะว่าสิเป็นจั่วไปอีก ครับเป็นจั่วไปอีก ด้านทิศเหนือนี่จะเป็นจั่วอีกจั่วหนึ่งครับต่อจาก นี่นะครับ ปกติแล้วส่วนมากเขาสิเห็นเป็นเทิบมาเบิดเลยครับ เป็นเทิบมาสุดห้องของห้องกันบ่แต่ว่าอันนี้คือ เป็นจั่วครับตัวนี้จั่วแหลมนะครับ ดูง่ายๆครับ บ้านทรงไทยโบราณครับ นี่ครับพี่น้อง การเฮ็ดพี่น้องว่าอาจสิสลับซับซ้อนนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าความ วางแผนนะครับของ ผู้เฒ่าเก่าเฮานะครับพี่น้องเฮ็ดได้ดีมากนะครับ นี่คือการ นะครับ หลังนี้นะครับ ไม้โบราณครับพี่น้องไม้เก่าโบราณเลย แป้นปูครับ สุดยอดครับนี่คือ บ้านทรงไทยโบราณครับพี่น้องตั้งนี้สิเป็น เวลาอยู่กับเขาเจ้าก็นั่งนี่นะพี่น้อง ขี่ไฟครับออกมา มองนี่ก็เป็นมองนั่งครับพี่น้อง เป็นมองนั่งอีกชั้นหนึ่ง นะครับเอาแบบ เป็นนั่งแบบสบายนะครับรับอากาศเย็นสบายพี่น้องนี่คือบ้าน รูปลักษณะบ้านทรงไทยครับของ อันนี้เป็นของตำบลยางตลาดครับพี่น้อง นู่นฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวพี่น้องครับนี่คือ มีหลายแบบนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจแบบบ้านทรงไทยโบราณเนี่ยมาเลยครับที่อำเภอยางตลาดนะครับมาดูเลยว่ามันมีหลายแบบให้เลือกแล้วพี่น้องจะเอาไปเป็นตัวอย่างสร้างนะครับหลังนู้นก็สวยนะครับพี่น้อง อย่างหลังนู้นก็สวยครับนี่ครับหลังนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็หลังนู้นก็สวยพี่น้องสวยขึ้นครับ มาดูครับพี่น้องครับที่อำเภอยางตลาดเราเอาไปเป็นแนวทางการสร้างบ้านนะครับพักผ่อนหย่อนใจ
เงินเดือนจะพูดละ 50,000นั่งกินแม่
นะครับ โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็
เดือน
อย่าลืมครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสมบัติชัดทุกเฟรมนะครับสวัสดีครับ